อี พี นี้เรามาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์กันนะคะเพื่อนๆ เลือกรูปไว้หรือยังเอ่ย ถ้าใครยังไม่เลือกก็ไปดูวิธีการทำก่อนนะคะ ว่าทำอย่างไร ตามกันไปดูเลยค่ะ เดี๋ยวพี่เดือนจะเปิดหน้าช่องให้ดูเลยนะคะ มาดูวิธีการเปลี่ยนรูปกันเลยนะคะ เข้ามาที่โปรไฟล์ค่ะ ตามที่ลูกศรชี้นะคะ แล้วเราก็กดขึ้นไปตรงข้างบนที่แก้ไขโปรไฟล์ หรือว่าจะกดเครื่องหมายบวกตรงข้างล่างรูปนั้นก็ได้นะคะ เข้าไปแล้วก็เปลี่ยนรูปค่ะ คลิกเข้ามาที่อัปโหลดรูป รูปนี้มันจะอยู่ในมือถือของเรา เราควรจะเตรียมไว้ก่อนนะคะ เตรียมไว้ให้สวยงาม เราจะแต่งภาพอะไร เราเตรียมไว้ก่อนได้เลยค่ะ อันนี้พี่เดือนจะเลือกเป็นรูปสินค้านะคะ เพราะร้านขายสินค้าค่ะ ถ้าจะโพสต์สตอรี่ก็กดที่สีเขียวนะนะคะ ที่ทำเครื่องหมายถูกให้ค่ะ แต่ถ้าไม่โพสต์เราก็กดบันทึกได้เลยค่ะ รอสักพักนะคะ จัดรูปให้สวยงามก่อนค่ะ แล้วก็กดบันทึก หลังจากนั้นมันก็จะเปลี่ยนให้เลย เป็นอย่างไรบ้างคะ ทำกันได้ไหม เลือกรูปโปรไฟล์ที่สวยงามเป็นที่จดจำนะคะ ถ้าใครยังทำไม่ได้ หรือทำไม่ทัน ก็อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ กดคอมเมนต์ ถามคำถามไว้นะคะ และก็อย่าลืมกดเป็นรายการโปรดเพื่อที่จะดูย้อนหลังได้ด้วยค่ะ แล้วพบกัน อี พี ต่อไปนะคะ